สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุล เจ โอ วัน Official ครับช่องหน่อยๆคอยไหลไปเนาะพี่น้องเนาะมามามาครับมาเว้านัวหัวมวลเรื่องราวข่าวข้าวของลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้กับพี่กับน้องเบิ่งนำกันนั่นละผู้ลังคนกะไดเบิ่งนำกันกะเว้าเรื่องเดียวกันพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็สิได้ติดตามอีหลาน้อยช่วงเนี้ยออนทั่วกทมพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวดุลสิมาพาระทึกใจพี่น้องระทึกใจเรื่องหยังบ่าวว่าซั่นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับหมู่บ้านนี่เป็นหยังอยู่ระยองพี่น้องงานเฒ่าแก่น้อยครับคือได้แลนขึ้นรถตู้พี่น้องเกิดเหตุการณ์อีหยังขึ้นครับ เหตุการณ์อีหยังเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังพี่น้องก่อนอื่นกะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบ่าวอดุล เจ โอ วัน Official ครับผู้มาใหม่ก็กดไลค์ให้ในเด้อพี่น้องครับเมื่อวานนี้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสองงานเด้ครับพี่น้องอยู่ออนทั่วกทมรอบนี้ครับนอกจากไปไทยทำหนังค่ายออแล้วระยองพี่น้องครับงานอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็คืองานเฒ่าแก่น้อยพี่น้องครับงานเฒ่าแก่น้อยเป็นงานที่ พ่อโจนะครับรับไปให้กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปเวลาอ่อนทั่วไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เฒ่าแก่น้อยเพิ่นก็สิเบิ่งช่วงระยะเวลาเพิ่นก็สิหาร้านเนาะให้อีหลาน้อยได้ลงทำการแสดงครับหนึ่งในกิจกรรมก็คือโชว์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือบ่พลาดพี่น้องครับอุดรธานีก็เคยมาแล้วเด้นะครับแต่ว่าสิ่งที่บ่าวดุลสิมาเว้ากับพี่กับน้องในคลิปนี้ครับนอกจากชื่นชมความน่ารักของลูกสาวความตาฮักของอีหลาน้อยแล้วครับพี่น้อง ยังสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังพี่น้องเห็นเหตุการณ์บ่ครับช่วงอีหลาน้อยแสดงแล้วนะครับกำลังทำการแสดงนี่ก็ม่วนเสดิร์ดไปสุผู้สุคนเลยครับก่อนขึ้นห้านขึ้นเวที เอฟ ซี แฟนคลับก็มาถ่ายรูปนำครับเป็นปกติครับเฮาเบิงแล้วในช่องเซียนนเซียวโจช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพิ่น Official เพิ่นรายงานข่าวมาเฮาก็ยิ้มตามพี่น้องครับเหตุการณ์กับปกติบ่มีหยังเกิดขึ้นพี่น้องพี่พี่มาเบิงช่วงท้ายพี่ครับพี่น้องครับเกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่น้องครับฝนจักมาแต่ใสพี่น้องพ่อป่านหูจะคว่ำมางานแล้วแล้วงานเลิกแล้วพี่น้องครับพ่อป่านสั่งไว้ผู้ลางคนว่านะครับฝนมาลงตอนท้ายตอนเสร็จแล้วพี่น้องครับพิธีกรได้เอาลมมากางให้พี่หมอนอิงได้เอาลมมากางให้กับน้องครับก่อนสิลงเวทีช่วงสุดท้ายอีน้อยอุ๋งอิงก็ได้ฝากหนังฝากละครฝากหนังค่ายอ่อยอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าฝนมาพี่น้องครับฝนผัดมาช่วงที่อีหลาน้อยกำลังสิลงหานลงเวทีพอดีเหตุให้เกิดเหตุการณ์นั่นคือครับฟ้าวละครับบาดเนี่ยต้องรีบแล่นขึ้นรถตู้ครับพี่น้องแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับนี่ตีเนาะเออเพิ่นถ่าถ่ายรูปกับลูกสาวครับอยู่หลังหานหลังเวทีช่วงเลิกงานพี่น้องแต่ว่าต้อง save เนาะพี่น้องให้เข้าใจเด้อพี่น้องทางระยองครับหน้าห้านหน้าเวทีกระจุใจแล้วละอีหลาน้อยโชว์เต็มที่ครับรู้สึกว่าสิเป็นงานแรกนะครับพี่น้องที่อีหลาน้อยโชว์เดียวกับแบ็กอัพนะครับที่มาจากระยองครับ ปกติตามอยู่แถวแถวโซนอีสานเนาะไกลๆโซนอีสานโซนนี้สิเป็นพ่อเข็มแม่นบ่ครับที่เราเห็นครับพ่อเข็มกับมนชัยเพิ่นสิไปเป็น backup ให้ลูกสาวครับพี่น้องเฮาก็เห็นบรรยากาศแบบนี้อยู่ ทางโซนอีสานครับแต่ว่าไประยองครับสงสัยมันไกลพ่อเข็มไปบ่ทันอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งโซ่เดียวเลยครับพี่น้องแต่ว่ากับบ่เฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพ่อพ่อแม่ทางระยองผิดหวังครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ครับกับงานเฒ่าแก่น้อยพี่น้องเป็นอีกงานหนึ่งที่พ่อโจเนาะพ่อโจกับผู้จัดการมาเดียวครับรับไปอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับซึ่งถึงซึ่งถือว่านะครับเป็นแบรนด์ใหญ่อีกแบรนด์หนึ่งครับในตลอดปีนี้หรือหรือว่าฤดูกาลนี้ครับที่น้องอุ๋งอิ๋งครับได้ร่วมกิจกรรมนะครับกับแบรนด์สินค้าแบรนด์ใหญ่แบรนด์นี้ครับถือว่า เอฟ ซี แฟนคลับกลับไปให้การสนับสนุนลูกสาวนะครับให้การสนับสนุนอีหลาน้อยเป็นอย่างดีพี่น้องครับถือว่าเมื่อวานนี้เนาะตั้งแต่ไปฮอดไปถึงเลย เอฟ ซี แฟนคลับนะครับเจ้าของร้านมันก็มาถ่ายรูปกับลูกสาวครับเออมาขอถ่ายรูปมาขอจับมือนะครับผู้ลางคนดีใจครับจังคุณแม่คนหนึ่งมาไล่สดให้กันเบิ่งพร้อมครับไล่สดให้กันเบิ่งว่าเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี อีหลาพะนะเออจับมือหน่อยๆอีหลาหน่อยได้จับแล้วพะนะไล่สดโชว์นะครับว่าได้จับแล้วเด้อน่าสิเป็นเจ้าของร้านครับนี่คือความภูมิใจความดีใจครับที่ได้เจอกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแสดงว่าเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี คือกันเด้เนาะนะครับบ่ว่าสิไปไปภาคใดไปจังหวัดใดเนาะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับก็ได้รับการตอบรับได้รับการต้อนรับนะครับว่ากันว่า เจ้าของแบรนด์เฒ่าแก่น้อยครับเพิ่นก็ยิ้มเลยแหละครับเพราะว่าแน่นอนครับเมื่อศิลปินนะครับเป็นที่รู้จักหรือว่าเป็นที่ฮักแพงสินค้าก็เป็นที่ฮักคือกันครับจังเบ้าดูนี่ย่างเขานะครับร้านสะดวกซื้อแต่ละหม่องหาก่อนเลยครับเฒ่าแก่น้อยก่อนนะครับสนับสนุนลูกสาวนะนะเบ้าดุลก็คิดว่าพี่น้องนะครับพอพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนก็สิเฮ็ดคือกันแม่นบ่ครับพี่น้องนะครับเร่งหาเลยสินค้าตัวใดอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นเป็นเป็นเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์เนาะก็ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์นั่นแหละเพราะว่า เพิ่นไปโชว์หม่องใดเฒ่าแก่น้อยอยู่หม่องใดก็สิมีอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งถ้าสาหร่ายต้องเฒ่าแก่น้อยนั่นแหละเพิ่นว่าคำนี้ล่ะเนาะนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ไปขึ้นฮ้านขึ้นเวทีอยู่ระยองบ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับแต่เหตุการณ์ที่บ่าวดุลเกินตั้งแต่ตอนต้นคลิปก็คือฝนซื่อๆดอกพี่น้องครับฝนมานะครับฝนมาช่วงท้ายแล้วในช่วงท้ายที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับที่สิลงหาดลงเวทีครับพี่หมอนอิงก็เอาโฮมมาให้ลูกสาวอมโฮมมาให้น้องสาวครับพี่น้องเออพี่พิธีกรกับอีหลาน้อยก็ได้อยู่เทิงเวทีน้อยหนึ่งฝนนะครับแต่ตกบ่แห้งไปได้ดอกเออเพิ่นก็ฝ่าวลงหาดลงเวทีได้ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี แฟนคลับ หลังฮ้านหลังเวทีอยู่หน่อยนึงอยู่ครับพี่น้องได้นิดนึงอยู่นะครับก่อนที่มาโชว์งานที่สองอยู่ปากทางเข้าพานทองแม่นบ่ครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกะขึ้นรถตู้ทันทีครับ เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ระยองว่าสิถ่ายรูปตอนแสดงเสร็จกับบ่ได้ถ่ายบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจครับกับลูกสาวครับเอาชื่นชมในความปังและก็ความน่ารักของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งและขอบคุณเฒ่าแก่น้อยเด้อที่ให้โอกาสลูกสาวครับได้มีโอกาสนะครับไปร่วมกิจกรรมถึงหานถึงเวทีได้ยินข่าวว่าวันที่สองมีนาพี่น้องวันที่สองมีนาพี่น้องทางขอนแก่นอย่าลืมเด้อนะครับพี่น้องทางขอนแก่นนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสิมาฮอดกับเฒ่าแก่น้อยครับถ้าสาหร่ายต้องเฒ่าแก่น้อยนั่นแหละนะครับนี่แหละครับเหตุการณ์ก็บ่มีอย่างไรครับได้แล่นขึ้นรถตู้ก็เพราะว่ามีฝนพี่น้องเออฝนตกฝนตกนะครับบ่าวดุลกะนะครับเว้าให้ตื่นเต้นไปซะละนะครับแต่ว่าสิ่งที่ประหลาดนะครับหลายคนก็เว้าไปเส้นเดียวกันโอ้พ่อปานสั่งไว้พะนะพ่อปานสั่งไว้ว่าให้งานแล้วแล้วค่อยตกเด้อฝนมาสั่นอีหลีครับพี่น้องเพราะว่างานทุกอย่างเรียบร้อยไปแล้วเด้เอ่อนักดนตรีอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็เก็บของเรียบร้อยไปแล้วครับอาจารย์ดนตรีเพิ่นก็เก็บเครื่องและดนตรีเพิ่นเรียบร้อยแล้วฝนจังมาพี่น้องฝนมาอีหลาหน่อยก็ยังค่อยได้ลงหานลงเวทีเพราะว่าเพิ่นเว้าทักทายกับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่อยู่เทิงหานเทิงเวทีครับเดินสายไปต่อเรียกว่าสมบูรณ์แบบนะครับบ่มีหยังขาดตกครับในงานเฒ่าแก่น้อยอยู่ระยองเมื่อคืนนี้ที่สำคัญคือลูกสาวบินเดียวครับบ่มี backup บ่มีพ่อเข็มบ่มีพ่อโจครับเอาเป็นกำลังใจให้ครับก็สิเมื่อยในจักหน่อยนะลูกเนาะอดเอาอดเอาอีหละใหญ่แล้วใหญ่แล้วนะครับก็ถือว่า เอฟ ซี แฟนคลับไปให้กำลังใจนำกันพี่น้องนะครับนี่มีอยู่หม่องใดก็ไปเบิ่งอีกเด้อสองมีนาพ้อกันอยู่ขอนแก่นพี่น้องครับกับเฒ่าแก่น้อยเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับบ่าวดุลบอกมาเว้าคู่นัวหัวม่วนกับพี่กับน้องขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบ่าวดุล เจ โอ วัน Official สวัสดีครับ